กลับมารับฟังข่าวในช่วงที่สองครับท่านผู้ฟังครับภารกิจการฟื้นฟูพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยในภาคเหนือขณะนี้มีอุปสรรคจากดินโคลนปริมาณมหาศาลซึ่งต้องบูรณาการกำลังทั้งภาคประชาชนหน่วยงานราชการและหน่วยทหารมาช่วยแก้ไขวันนี้ติดตามภารกิจการฟื้นฟูพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายจากนาวาอากาศเอกณัฐพัฒน์ หนองแสงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสัมภาษณ์โดยปริญญวิทย์เปี่ยมสมบูรณ์ครับ
ครับท่านผู้ฟังและเนื่องจากสถานการณ์ในจังหวัดเชียงรายหรือสถานการณ์ในพื้นที่ประสบอุทกภัยหลายพื้นที่ขณะนี้ยังคงอยู่ในระหว่างการฟื้นฟูซึ่งจากภาพข่าวจากที่ทุกท่านได้เห็นกันเราจะเห็นว่ามีโคลนที่ทั้งหนาทั้งสูงซึ่งทั้งหน่วยทหารทั้งประชาชนมูลนิธิต่างๆก็ได้เข้าไปช่วยเหลือวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานาวาอากาศเอกณัฐพัฒน์หนองแสงครับซึ่งเป็นผู้บังคับหน่วยนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับครับ
ครับท่านผู้บังคับหน่วยครับอยากจะขอเรียนถามครับว่าตอนนี้ครับทางหน่วยเนี่ยมีภารกิจในการช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่ไหนอยู่แล้วก็ในการช่วยเหลือประชาชนในขณะนี้ครับเราจัดการโคลนที่ทั้งหนาทั้งสูงยังไงบ้างครับ
ครับก็ อย่างแรกครับหน่วยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบห้าเนี่ยครับ ดูแลพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยานะครับแล้วก็ในเบื้องต้นเนี่ยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะในอำเภอแม่สายซึ่งเกิดจากลำน้ำสายที่ล้นทะลักเข้ามาในพื้นที่เขต
ครับ
อำเภอแม่สายเข้าไปในหลายตำบล นะครับหลักๆก็พื้นที่ที่ติดขอบลำน้ำสายก็คือพื้นที่เกาะทราย
ครับ
ครับแล้วก็จะลามไปถึง พื้นที่ที่ต่ำที่สุดคือพื้นที่ในส่วนของผามควาย นะ
อืม
ในส่วนดินโคลนที่ที่ทะลุออกมาและเข้าไปตามบ้านเรือนประชาชนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็พยายามที่ จะลำเลียงดินโคลนที่มีอยู่ตามถนนหลักและก็บ้านเรือนประชาชนเนี่ยออกไปในพื้นที่ทิ้งดินที่เราหาไว้และเตรียมไว้นะครับ
ครับ
ในเบื้องต้นก็ทำไปได้แล้วบางส่วนนะครับก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่อไปในอนาคตด้วยว่า
อืม
จะสามารถดำเนินการได้ขนาดไหน
ครับ
ในส่วนพื้นที่ในเส้นทางหลักเนี่ยนำออกไปแทบหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ในพื้นที่ในบ้านเรือนของประชาชน
อืม ครับ
ที่เป็นบางส่วนที่ยังไม่สามารถนำออกครับ
ครับการเอาโคลนออกมาจากบ้านเรือนประชาชนเนี่ยยากไหมครับเพราะเป็นพื้นที่ที่ทั้งเล็กและทั้งแคบครับผม
ครับก็ในส่วน วิธีการก็เป็นการที่ทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านได้ให้ข้อแนะนำเอาไว้นะครับในส่วนบ้านเรือนของประชาชนที่มีพื้นที่คับแคบไม่สามารถที่จะดำออกได้เนี่ยเบื้องต้นเราก็จะใช้เครื่องจักรหนักที่สามารถดำเนินการได้ก่อนโดยการเปิดเป็นช่องนะครับเปิดเป็นช่องให้สามารถ
ครับ อืม ครับ
นำเครื่องจักรเล็กเข้าไปได้ก็เช่นรถแมคโครตัวเล็กๆนะครับเข้าไปดำเนินการที่ถ้าตักดินออกมาได้เราก็ตักออกมานะครับ
อืม ครับ อืม
โดยพยายามนำออกมาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ หลังจากนั้นถ้าเหลือรายละเอียดเล็กน้อยเราก็ใช้กำลังพลที่ตามสั่งการของผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านก็ได้ให้กำลังพลขึ้นมาสนับสนุนในการช่วยเหลือประชาชนจำนวนผลัดละสองร้อยกว่านายนะครับ
อืมครับ
ก็ขึ้นมาดำเนินการเก็บรายละเอียดในส่วนที่เครื่องจักรไม่สามารถเข้าไปดำเนินการได้เลยเนี่ย
ครับ
ท่านก็ได้ให้แนวคิดไว้ในการดำเนินการเช่นเราก็ตัดแผ่นแผ่นเหล็กนะครับ
อืมครับ
ตัดแผ่นเหล็กมาแล้วก็ใช้แผ่นเหล็กที่มีขนาดความหนาแล้วก็ความกว้างที่สามารถที่กดลงไปในตัวดินโคลนเนี่ยได้แล้วก็ใช้กำลังพลเนี่ยดึงออกมา
ครับ อ่าก็คือเหมือนเอาแผ่นเหล็กตัดเป็นโคลนเป็นก้อนๆแล้วก็ค่อยๆทยอยขนออกมาเป็นเป็นภาพนั้นใช่ไหมครับ
นะครับ อ่า ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ครับ
ในส่วนไหนที่เหล็กไม่สามารถที่จะดำเนินการตัดลงไปได้เนี่ยก็ใช้วิธีการคือในส่วนในหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเนี่ยมันจะมีส่วนของเขาเรียกว่าเครื่องย่อยเครื่องเครื่องสลายมวลดิน
อ่าครับ
เหมือนเครื่องตีดินตีดินเพื่อให้มัน
ครับ
มันสามารถที่จะช่วยทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยได้
อืมครับ
เราก็เอาเครื่องนี้เข้าไปช่วย
ครับ
อ่าทำให้ให้ดินเนี่ยที่เกิดความหนาแน่นหรือแน่นหรือหนาจับตัวกันมากเนี่ยก็ทำให้สามารถนำออกมาได้ง่าย
ครับผม
แล้วก็ใช้ตัวแผ่นเหล็กเนี่ยดึงมาอีกทีหนึ่ง
ครับนอกจากนี้ครับทราบมาว่าท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยท่านมีการรายงานต่อทางท่านนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าจะมีเทคนิคที่จะเจาะ
ครับ
ตัวดินโคลนเข้าไปเสร็จแล้วเราก็จะฉีดน้ำเข้าไปเพื่อทำให้มันอ่อนนุ่มลงอีกครั้งเพื่อจะได้ขนย้ายง่ายขึ้นอันนี้นำมาใช้เราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็นับว่าเป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่ดีครับเพราะดินในปัจจุบันเนี่ยดินในส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อเมื่อแห้งแล้วเนี่ยมันจะเกิดการแข็งตัว
ครับ ครับ
ดินจะจะจะย่อยสลายด้วยก็ก็คือจากน้ำที่จะทำให้อ่อนตัวและสามารถนำออกมาจากบ้านเรือนได้ง่าย
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ย บางส่วนเนี่ยก็เห็นแล้วว่าเราเราได้ได้รับพระราชทาน เครื่องเครื่องฉีดน้ำ
ครับผม
พวกสิ่งพวกนี้นำมาช่วยในการที่จะฉีดน้ำออกไม่ใช่ว่านำมาฉีดล้างได้อย่างเดียวสามารถฉีดน้ำเข้าไป
ครับ
ในตัวดินเมื่อมีช่องที่เราเจาะเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วดินก็อ่อนตัวก็สามารถที่จะนำออกมาจากบ้านเนี่ยได้ง่ายครับ
ครับ อืม ครับผม ถามความรู้สึกครับว่าภารกิจในขณะนี้เนี่ยเหนื่อยขนาดไหนครับพี่ในการที่จะดำเนินการช่วยเหลือประชาชน ครับผม
ถ้าเอาความจริงมันมันเหนื่อยทุกคนนะครับแต่ว่าแต่ถ้าเทียบแล้วถ้าเราเราเราได้ได้เห็นกับชาวบ้านเขาเนี่ยเรามอง
ครับผม ครับ
เรายังอาจจะเหนื่อยแค่กายครับแต่เขาเนี่ยน่าจะเหนื่อยครับมากกว่าเราเยอะ
ครับ อืม
เขาจะเหนื่อยทั้งกายและใจ
ครับ
แต่แต่ทุกคนก็พร้อมพร้อมที่จะจะดำเนินการให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วครับ
ครับผมก็เป็นความทุ่มเทของหน่วยทหารของทั้งมูลนิธิของทั้งภาคประชาชนแล้วก็ภาคราชการที่ช่วยเหลือกันในพื้นที่ขณะนี้นะครับ
ครับ
ก็ก่อนที่จะเราจะทิ้งท้ายกันนะครับ
ครับ
ขอฝากช่องทางที่ประชาชนครับที่บ้านเรือนเนี่ยยังเต็มไปด้วยดินโคลนต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือจากทางกองทัพไทยจากหน่วยทหารพัฒนาแล้วก็หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า ได้อย่างไรบ้างครับ
คือในในส่วนของ เราเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเราตั้งกองอำนวยการร่วมนะครับในส่วนของเรื่องการสถานการณ์เนี่ยอยู่ที่ที่โรงเรียนแม่สายประสิทธิ์อยู่แล้ว
ครับผม ครับ
นะครับโรงเรียนโรงเรียนแม่สายประสิทธิ์เนี่ยคือถ้าท่าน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 ใดมีความเดือดร้อนหรือมีเคสที่เป็นลักษณะที่เราเรียกว่า red case หรือเร่งด่วนหรือมีปัญหาอะไรเนี่ย
ครับ
ก็สามารถไปประสานการปฏิบัติหรือติดต่อประสานที่ได้ที่กองอำนวยการร่วมที่โรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ได้เลยครับ
ครับผมก่อนที่จะ
ครับ
ลากันไปครับท่านผู้บังคับหน่วยมีอะไรอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ขณะนี้บ้างไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เองหรือว่าพี่น้องที่อยู่ทั่วประเทศครับ
ก็ในส่วนส่วนหนึ่งนะครับก็เนื่องจากสถานการณ์ของของโลกในปัจจุบันเนี่ยมันมันไม่ได้เหมือนเดิม
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้มีกำลังใจครับ
ครับ
แล้วขอให้ให้อดทนแล้วก็สู้และฝ่าฟันมันไปให้ได้ครับ ก็ ทหารพร้อมที่จะดูแลแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนทุกคนอยู่แล้วครับ
ครับฟังแล้วก็รู้สึกอุ่นใจในคำมั่นที่ทหารนะครับมีภารกิจในการทั้งปกป้องประเทศเองแล้วก็ในยามสงบเองก็ช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะในภาวะวิกฤตอย่างนี้นะครับเชื่อว่าท่านผู้ฟังที่กำลังรับฟังอยู่เนี่ยส่งกำลังใจไปให้นะครับในทางพื้นที่จังหวัดเชียงรายและหลายๆพื้นที่เองที่ยังประสบภาวะฟื้นฟูจากอุทกภัยในขณะนี้ขอให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วไวนะครับทุกคนเห็นความเหน็ดเหนื่อยเห็นความหนักหนาของ
ครับ ครับ ยินดีครับยินดีเลย
ภาวะที่เผชิญอยู่ครับผม
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับยินดีครับ
วันนี้ ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนาวาอากาศเอกณัฐพัฒน์หนองแสงนะครับผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบห้าโดยบัญชาการทหารพัฒนาที่ได้มาเล่าให้เราฟังครับโอกาสหน้าครับ
ครับ
ถ้ามีภารกิจเกี่ยวกับการพัฒนาของหน่วยทหารเนี่ยต้องขอเรียนเชิญมาพูดคุยกันอีกครับ
ครับยินดีครับขอบพระคุณมากครับ
ครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ